ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ Anime Ranger X เนี่ยก็ได้อัปเดตเป็นอัปเดต 1.5 เรียบร้อยแล้วครับ โดยในอัปเดต 1.5 นี้นะครับคอนเทนต์หลักนะครับจะอยู่ที่ Boss Event เลยครับ ก็จะเป็นตัวของ Shadow นะครับหรือว่า Sid นั่นเอง เราก็จะต้องลงตัวนี้ไปนะครับ เพื่อให้มีโอกาสได้ตัวละคร 0.1%ครับตัวละครแบบ Secret ตัวนี้นั่นเองครับ โดยจะมี limit ของตัวละครด้วยนะครับ ก็คือถ้ามันหมดเนี่ยเราจะไม่ได้เพิ่มแล้ว ก็ต้องรีบเล่นกันหน่อยนะครับ ตัว Secret ยังมีอีกตัวหนึงนะครับ จะอยู่ใน Summon นะครับ โดยจะอยู่ในตู้ Rate Up นะครับ คือตู้ด้านล่างนี้เลย ก็เปิดไปนะครับ จะมีโอกาสได้ตัว Secret นะครับ คือตัว Bot Queen นั่นเองครับ ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับสำหรับอีเวนต์อันนี้นะครับ โดยภายในอัปเดตนี้นะครับจะแจกโค้ดมา 2 โค้ดนะครับ อันแรกจะเป็นอัปเดต 1.5 ครับ โค้ดนี้นะครับจะใส่ได้ตอนเลเวลมากกว่า 15 นะครับ ได้ทั้งหมด 75 reroll นั่นเอง โค้ดต่อไปครับเป็น THANKYOU4PATIENCE นะครับ ก็จะให้อยู่ที่ 75 เหมือนกันครับ รวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ 150 reroll นั่นเองครับ แต่ว่าโค้ดอันที่2นะครับจะใส่ได้ตอนเลเวล 25 ขึ้นไปนะครับ ทางเกมนะครับไม่ได้เขียนไว้ใน update log นะครับ แต่ว่าแจ้งออกมาทีหลังนะครับว่าในส่วนของ Challenge นะครับจะมีโอกาสนะครับได้ตัวของ reroll ด้วยนะครับ สามารถ AFK Challenge ยาวๆได้เลยนะครับ ในส่วนของ stat นะครับคุณสามารถอัปเกรดในส่วนของ Yen Generation ได้แล้วนะครับ ก็จะอัพได้ตันอยู่ที่ 30 max นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสกิลของทั้ง 3 ตัวละครใหม่กันเดี๋ยวครับว่ามีอะไรบ้างนะครับซิดนะครับเป็นตัวละคร Secret ครับเป็นระดับ Limited ด้วยนะ ก็ได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ โดย passive แรกนะครับ Orange นะครับก็จะทำให้ทุกการโจมตีครั้งที่ 3 นะครับถูกใช้เนี่ย unit ตัวนี้นะครับจะโจมตีศัตรูทั้ง map เลยครับ แล้วก็ทำ damage 60%ของ damage ของตัวละครตัวเองนะครับ อันต่อไปครับ Everlasting Ego นะครับ โดยตัวละครนี้นะครับจะเพิ่มนะครับตัวค่าการหลบหลีกนะครับทุก 2.5%ครับต่อการฆ่าศัตรูนะครับ โดยจะ max อยู่ที่ 25%นะครับ ก็เป็นสายหลบหลีกได้นั่นเองกับตัวบิวของซิดนะครับสามารถปั้นได้เหมือนกัน เอลิซาเบธนะครับหรือว่า Bot Queen นะครับ The Red Moon นะครับทุกๆครั้งนะครับที่ unit นี้เปิดใช้ ability นะครับหรือว่ามีเลือดที่ต่ำกว่า 30% HP นะครับจะเข้าสู่สถานะ Red Moon นะครับจะทำให้การโจมตีทั้งหมดนะครับติดสถานะ dot นะครับก็คือทำให้ติดเลือดไหลนะครับศัตรูเนี่ยที่โดนสถานะอันนี้ตีเข้าไปก็ติดเลือดไหลนะครับโดย Red Moon เนี่ยจะอยู่ทั้งหมด 90 วินาทีนะครับแล้วก็จะติด cooldown ที่ 120 วินะครับต่อไปนะครับ Dead Echo นะครับศัตรูที่ตายจากการเลือดไหลนะครับมีโอกาส 25%นะครับที่จะระเบิดเล็กๆออกมาครับทำเป็น damage AOE นะครับแล้วก็จะติดตัวฐานะเลือดไหลให้กับศัตรูที่โดนแปะระเบิดไปอีกด้วยนะครับ ก็จะเป็นการฆ่าแล้วก็ระเบิดตุ้มกระจายไปเรื่อยๆนะครับเหมาะกับด่านที่เป็นมอนเยอะๆนะครับ ต่อไปครับตัวเดลต้านะครับที่เป็นตัว Mystic นะครับก็จะมี passive อันแรกนะครับ Wolf Fury นะครับศัตรูตัวแรกนะครับที่เข้ามาในระยะการโจมตีของเดลต้านะครับจะถูก target นะครับแล้วก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 40%แล้วก็ตัวละครนี้นะครับจะได้รับตัว 50% speed boost นะครับเพื่อวิ่งเข้าไปใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับเอฟเฟกต์นี้ครับจะจบลงหลังจากการโจมตีนะครับซึ่งมี cooldown ทั้งหมด 80 วินาทีนั่นเองครับ Shadow Sense นะครับถ้ามีซิดอยู่ในสนามนะครับ unit ตัวนี้ครับจะได้รับตัว passive นะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็จะเป็นบวก 20% speed บวก 50% critical damage แล้วก็บวก 20% damage ครับ Boss Event นะครับก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันข้างในดีกว่าครับเรามาดูส่วนอื่นกันบ้างก็มี rebalance นิดหน่อยครับก็ buff ในตัวของนกฮูกนะครับเอโตะนะครับแล้วก็เพิ่ม ultimate เข้ามาแล้วแล้วก็ตัวเย็น generation ที่ผมบอกไปก่อนอันนี้จากเวล15 max นะครับเป็นเวล30 max แล้วก็ nerf damage ultimate ของยูตะนะครับจาก 1,000% ครับเหลือ 500%นั่นเองครับก็ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เดี๋ยวผมพาไปเล่นเลยดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างโดยที่ผมลองมาเนี่ยครับผมก็ใช้ S เป็นตัวแบก damage หลักนะครับ S เนี่ยครับหาได้ง่ายๆมากเลยครับเราไป AFK ในโลกนั้นนะครับ AFK World เราก็จะมีโอกาสได้นะครับปั้นไปเลยครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะใช้เป็นเซเบอร์นะครับน่าเสียดายนะครับที่ผมไม่ได้มาปั้นเวลไว้แต่ว่าถ้าเกิดปั้นเวลเนี่ยครับจะทำให้จบได้เร็วขึ้นกว่านี้ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าถ้าผม test มาเนี่ยถ้าไม่มีตัวพวก S อะไรนี้ครับตัว damage อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่ดีมากครับยิ่งได้ระยะที่ดีเนี่ยก็โอเคขอให้มีการอัปเกรดด้วยจะยิ่งดีครับตอนแรกผมจะเอาตัว Ranger ผมไปนะครับตัวนกฮูกแต่ว่ามันอัพแพงนะครับแล้วก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นผมเลยเล็งไปที่มาดาระแทนครับ หรือว่าจะเป็นโกจิต้าก็ได้รอบนี้ผมจะใช้เป็น มาดาระแล้วกันครับเพราะว่าเวลมัน100นะครับ ก็ถ้ามีโกจิต้าสามารถปั้นเอามายืนตีได้เหมือนกันครับก็จะใช้ทั้งหมด3ตัวนี้เลยนะครับนี่คือเซตที่ผมใช้เลย ก็ลง Boss Event ครับกด Play ไปเลยนะครับโอเคครับตอนนี้อยู่ในด่านแล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดให้ดูนะครับผมก็จะอัพตัว S นำไปก่อนเลยนะครับเราปิด auto play ไปก่อน ผมก็จะอัพตัวมาดาระต่อนะครับเอาตัว damage ให้ตันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตัวเซเบอร์เราค่อยอัพมาเรื่อยๆก็ได้ครับมันเป็นแค่แทงวิ่งชนเฉยๆ ไอ้ตัวของวิ่งไปนะครับก็ไปถ่วงไปหน่อยนะครับเซตแรก เพราะเราต้องรอเงินสักพักนึงเลย ถ้าอยากให้จบเร็วนะครับก็ต้องอัพตัวเงินให้ตันด้วยนะครับมันจะช่วยได้เยอะมากเลยครับในการที่เราสามารถปล่อยตัวต้นเกมที่เวลสูงได้ครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยเราก็กด auto play ได้เลย เอสเนี่ยครับไม่ต้องห่วงมันจะยืนไม่ได้นะครับเรารู้แล้วแหละมอนมันตีลึกนะครับ ก็แค่ออกมาแล้วมา cast ใส่ได้ก็ยิ่งดีนะครับก็ทำ damage ได้เยอะเลย นะครับตัวหนึ่ง cast ทีก็ 240,000นะครับ เซเบอร์ผมเล่นเป็นเซตหลบหลีกนะครับก็จะทำให้ค่าหลบหลีกเนี่ยมันสูงนะครับทำให้อยู่ได้นานยิ่งขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ยิ่งทำบีเบลก็น่าจะดีกว่านี้นะครับสำหรับตัวเซเบอร์ นะครับ คอยมาเรื่อยๆเนี่ยปุ๊บเราก็ได้ยืนพื้นที่ตีแล้วครับผมอัพทั้งมาดาราและเอสนะครับให้เป็น damage หลักนะครับสองตัวนี้ครับเป็นตัว secret ที่หาได้ตลอดเรื่อยๆครับหาง่ายมากครับ นะครับเอสก็จะวิ่งมา cast นะครับถือว่า ไม่ได้ยากมากครับถ้ามียูตะเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับผมเห็นในกลุ่มมา ก็ผมไม่มีนะครับเลยต้องใช้เป็นแบบนี้แทน บอสมันมีท่าหมู่เยอะนะครับ มันยืนยากนะ พวกตัวที่ไม่ได้ยืนกันขนาดนั้น ผม test มาประมาณหลายเซตแล้ว ก็อันนี้เป็นเซตที่เร็วสุดเท่าที่ผมมีตัวในตอนนี้แล้วครับ ulti เมื่อกี้นะครับจะใช้ตอนเลือดนะครับต่ำกว่า 20% นะครับมันจะเคลียร์มอนเราหมดเลยนะครับแล้วก็สแปมซัดไปนะครับมาแล้วละออกมา cast ก็แรงเหมือนกันครับเนี่ยทั้งมาแล้วทั้งเอสนะครับ ก็มาเรื่อยๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเน้นตัวที่ เราเรียกได้บ่อยๆนะครับให้มา cast ก็พอแล้ว นะครับชนะนะครับไม่ได้ยากมาก จริงเงินผมพอนะครับผมสามารถอัพเซเบอร์ไปเรื่อยๆได้ด้วยครับเมื่อกี้แต่ว่าผมลืมนะครับมือไปหน่อย ก็เลยทำให้เร็วขึ้นกว่าเดิมอีกครับอันนี้ก็เวลากลางๆนะไม่ได้เร็วมาก แต่ว่าก็ลงผ่านได้ง่ายๆครับ เราก็จะต้องรอจบนะครับ มันจะวิ่งไกลหน่อยเพราะด่านมันค่อนข้างยาวเลยครับ จบแล้วครับก็ไม่ได้ยากมากนะครับเวลาที่ทำได้ก็อยู่3นาที33วินะครับถ้าอัพเซเบอร์ตอนท้ายผมน่าจะได้เร็วกว่านี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ดีกว่าครับเผื่อจะได้ตัวบอทควีนมารีวิวกันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์อันนี้นะครับ มันจะอยู่ตู้ล่างนะครับตู้ rate up นะครับอย่างที่แจ้งไว้ในข้อมูลนะครับก็จะอยู่ใน rate up banner ได้เองครับ ผมจะตั้งปุ่มเมาส์ให้กดรัวๆเลยนะครับก็จะได้ไม่ ต้องมาเอื่อยมากนะครับเพราะว่าตัวมันเยอะจริงๆครับ กระเป๋าเต็มนะครับก็พักแป๊บนึง โอเคนะครับก็เหมือนว่าจะไม่ได้นะครับสำหรับตัวบัตรควีนก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมุ่งไปหาซิตอย่างเดียวแล้วกันนะครับต่อไปนี้ก็ถ้าเกิดผมได้เซตอะไรที่มันลงได้เร็วนะครับแล้วก็ AFK ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอคลิปหน้า